สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการนี้ เปลี่ยนฝักบัวแบบง่ายๆนะครับไม่ยากเลยใครๆก็ทำได้ครับแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาต ปิดครับเพราะว่าเราบ้านลูกค้าครับ ไม่ใช่บ้านเราเอง แล้วก็ save ตัวเองด้วย save ให้ลูกค้าด้วยครับ นี่ครับ มันแตกนี่ครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ แค่ถอดน็อตตัวล่าง นี่ก็สายก็ขาด เนี่ย ถอดน็อตตัวนี้อันนี้กุญแจ ช่างเล็กได้ใช้กุญแจไขไปแล้วหน่อยนึงครับมันจะหลวมไปแล้ว นี่คือของใหม่ ของใหม่ที่ซื้อมาตะกี้เอง นี่ครับ ของใหม่สวยมากน่าใช้มาก นี่ต้องใส่ตัวนี้ที่สำคัญนี่อย่าลืมใช้นะครับจำเป็นมากเลย ตัวเปลี่ยนยางดำ ก็จะแถมมาให้2อันนะครับใส่ตัว ฝักบัวกับตัวที่เข้าก๊อกเข้าวาล์ว นี่ใส่เข้าไปเลย แล้วก็หมุนเข้าไป นี่ครับอันนี้ก็ ลงมาเลยนี่ลงมาเลย ผมก็ใส่นี่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป ง่ายนิดเดียวใครๆก็ทำได้ครับ แค่นี้เอง ตัวนี้เราก็จะต้องเจาะให้เข้ามา ไหนเราก็เข้าเปลี่ยนตัวใหม่แล้วเราก็ต้องเอาของใหม่ใส่เข้าไปเลย นี่ครับของใหม่ เป็น2รูเราต้องเจาะ นี่ เจาะยึด2รูมันถึงจะอยู่และแข็งแรง
ไม่ขยับปูขาวเลย
เจาะรูเสร็จตามด้วยใส่พุกพลาสติก ต่อเข้าไป เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวเขาดู นี่เลย สองรู แบบนี้เลย โอ้ สูงมากเลย นี่ครับ สำเร็จเสร็จงามสำหรับวิธีการเปลี่ยนฝักบัวครับ ง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ